สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาทุกท่านมาย่างตลาดเช้าเมืองศรีสะเกษกันนะครับพี่น้องครับ
3 อัน 50 โลหนึ่ง70 บาท
ปลาบูกลางเลยปลาบู
ปลาบูป่ะพี่ โลละ80 บาท
โอ้ตลาดเช้าศรีสะเกษมื้อนี้คึกคักนะครับพี่น้องครับ
เอาเพิ่มโลก็ได้
ขายปูขายปลานี่หลายแห้งนะครับพี่น้องครับ
ปลาขาวจ้า ปลาขาวสดๆจ้า
ปลานางนี่งามๆเลยครับ ขายโลละเท่าไหร่ครับปลานาง
250จ้า
250นะครับพี่น้อง งามๆเลยครับสดๆเลยครับ ปลาสดๆเลยครับพี่น้องครับหลายครับ ปลาอีหยังเนาะครับนี่คุณยาย บ่มันคือเป็นดำๆตัวนั้นมันคือปลากดแบบอ๋อบ่อันชนิดเดียวกันบ่ครับตัวนั้น แต่ว่ามันหันใหญ่บ่ครับตัวนี้น้ำมันใสมันเลยสีดำบ่ โอ้บักใหญ่เลย ครับ นี่ปลากดน้ำขุ่นเพิ่นว่ามันก็สิโตใสๆแบบนี้นะครับ พี่น้อง โอ้น้ำใสมันก็สีดำบ่ครับโอ้ใหญ่ชนิดเดียวกันเนาะครับเนาะ โอ้ตัวนี้ตัวบักใหญ่เลยครับเนี่ย นั่นแหละครับพี่น้องครับบรรยากาศของตลาดเช้าศรีสะเกษนะครับ หรือว่าตลาดสดเทศบาล 3 อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับเช้าๆแบบนี้นี่คึกคักนะครับ พี่น้องครับ อู้ปลานางงามๆเลยนะครับ พี่น้องครับเบิ่งครับ งามๆเลยครับพี่น้องครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับตลาดเช้าศรีสะเกษครับตลาดสดเทศบาล 3 เมืองศรีสะเกษครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ